เมื่อหลังการที่จะเปิดคลิปของพวกเรา
ต้อง
เฮ้ยเปิดไฟดิปึ๊บเนาะรู้สึกสว่างขึ้นมาทันใด ดูมีออร่ามากเลยอ่ะ อันนี้คือปิดไฟปิ๊บ แล้วๆจะได้เปิดคลิป นั่งลงไปนั่งลงไป
เงียบ
เดี๋ยวเราจะเป็นคนเปิดนะ
เงียบอย่าเดินมา
อย่างเงี้ยเหรอ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะ แห่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ประถม อินดี้ค่ะ
จะออกได้ไหมเนี่ย
เร็ว
เข้าได้แต่ออกไม่ได้ค่ะ
อะไรแคท
แคทดูดิ
อะไรอะโฟกัสก่อน
มาดูแก้มบุ๋มไหมล่ะ
ดูเราว่างกัน ไอเกียดอะเมื่อกี้เสียงอะไรใครเอะเอาไว้ว่า
แก้มอย่าเพิ่งไป ผมไม่รู้จะเล่น
อะ
นี่คือสิ่งที่อยู่ในน้ำ
ทำไมอะ
ปลาช่อน เดี๋ยวนะ ไปเก็บมาเลย
อี เฮ้ยอย่ามาใกล้ เฮ้ย
เล่นจานแมงสาบมาหลอกแก้มบุ๋มทำไม
เราให้มันดูว่ามันยังไม่ตายเนี่ย
มันก็กลัวสิ
เอาก็แล้วใครจะไปรู้ ก็มันบอกว่ามันไม่กลัวแล้ว
เราไปหามัน
เนี่ย
ตื้อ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  นั่น อ้อ เดี๋ยวซิแก้มบุ๋มจะบอกอะไร ถือกล้องนิ่งๆ เป็นอะไร
แก้มเป็นไรแก้ม มันไม่มีแล้วเนี่ยแมลงสาบเนี่ย
เวลาโกรธก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เพราะพี่ตอนนั้นพี่ตอนแรกพี่แกล้งพี่แกล้งพี่แก้ม พี่เขาเลยโกรธ
หายโกรธแล้วมั้ง อ้อก็มาแกล้งอีก เพราะอ้อคนเดียว
ตอนนี้เป็นเวลาเช็คนะคะ
เรากำลังทดลอง ทำบ้ากันอยู่
แดนทำอะไรกันอยู่อ่ะ ไม่มีเสียงตอบรับ อันนี้เป็นพี่ว่าน สวัสดีครับ
จะถ่ายรูป ตากล้องเป็นไรตากล้องเป็นไร มีทั้งคลิปมีทั้งรูปมา นี่เปิดแสงไม่เปิดแสง
โอ้โหโคตรขาวเลย
มืด
ไป อุ้ยหน้าขาวมากเลยอะ เหนียง สวัสดีค่ะ ออมดิวโด
มันขาวมากเลยนะ
ขาวโบ๊ะเลยอะ
ปิดแสงเถอะ
ปิดแล้วคือแบบมืดเลยอะ พรุ่งนี้เป็นวันเด็กนะคะ นี่ มิก เนียงมา <laughs> นี่ อันนี้ เป็นไรนะ <laughs> พิธีกร อันนี้พี่แคช
พี่นักร้อง
อันนี้พี่ต้อย
นี่นักร้องตัวสำรอง
ไม่ใช่ อันนี้น้องผักบุ้ง
คอนเสิร์ต2019ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้เป็นยังเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ซ้อมนะคะ เขาทำอะไรกันเนี่ย
ยังไม่ได้เล่นเลย
ใช่รูปค่ะ
โอ้โห <laughs> พี่น้ำมาแทนพี่นิวนะคะ เอ้ยนิว พี่นิว ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของเราก็คือเป็นซุ้มขายพวงมาลัย ซุ้มมาดู
เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเขาทำอะไรเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ อันนี้พวงมาลัยที่เต้นงานวันเด็ก ถ้าเป็นพวงแบบนี้เท่าไหร่นะเค้ก
ไม่รู้ว่าไปถามครูดิครูคะพวกมันนี้
พวงแบบนี้20 บาทนะคะหนึ่งพวงเท่าไหร่คะ
หนึ่งพวง20 บาทค่ะ5 พวง100 บาทค่ะ20 พวง200เชิญให้ ผู้ปกครองมาซื้อเยอะนะคะประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ผู้ปกครองมาซื้อได้เลยนะคะ เวลาลูกๆหลานๆเต้นกัน
โปรโมทจริงจัง
<laughs> นี่นะคะ เป็นรายชื่อ นักแสดง
น้องชื่ออะไร
เรียงชื่อ
โอ้โห
ลูกฉัน โอ้น่ารักมาก
น้องนับตัง แม่น้องจะอยู่กับเขาน้องร้องหาเขา
โอ้ยตอนจังหวะนี้แย่งน้องกันแล้วนะคะ
เขากับลูกไอ้ดมแล้วเล่น
อันนี้ตากล้อง อันนี้กำลังซ้อม มีสองแคท แคทอะ แคทที่แปลว่าตังอะไม่ใช่แคทที่แปลว่าแมวอะ
ก็อยู่กับเค้กเลยนะ
อันนี้พวก เครื่องเป่า เอากระเป๋า
น้องยิ้ม
นั่งลง
ชื่อยิ้มเพราะยิ้มทุกส่วน อะไรคะคุณไม้ อย่าลืมไปกดไลค์ให้เลยนะคะ
โอ้โห
หน้าปกใหม่ พี่ตองขอมุกหน่อย
อันเนี้ยพี่กลัวมากแต่พี่ก็ยังจะเล่นอยู่
ไม่ได้เป็นคนเอาไป เพราะอะไร
โทรศัพท์อ่ะ ครูขาขออินเสิร์ตภาพแบบโทรศัพท์เลยค่ะ หนูกลัวแมลงสาบ
ตอนนี้ก็กำลัง sound check กันอยู่นะครับ ทดสอบเสียงกลองนะครับ วันนี้มือกลองอยู่ในหลุมมือกลองอยู่ในหลุมนู่นเลยอยู่ไกลๆ นู่นนะโอ้อยู่นู่นนะครับ มือกลอง วันนี้นักดนตรีแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะยกพวกตีกัน อยู่คนละข้างน้องแก้มเนาะ มีแต่แดนเซอร์นะครับแดนเซอร์เต้นอยู่บนเวทีนักดนตรีไม่ได้อยู่บนเวทีนะครับ เล่นอยู่ข้างล่างวันนี้ ฝั่งนู้นก็จะมีทีมแซกกับกองชุดนะครับ กองชุดแล้วก็ percussion นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีม rhythm นะครับกีตาร์เบสคีย์บอร์ด กับเครื่อง blast นะครับ เฮ้ยแต่มันอ้วนขึ้นจริงๆนะ
เนาะใช่ไหมหนักเท่าไหร่
เนี่ยเอาว่ามายืนกับผักหวานเนี่ยเท่ากันแล้วตอนนี้
ผักหวานหนักเท่าไหร่
มายังลูกมายัง
พี่47แค่โลเดียวเอง
โอ้ยดีนะครูเบรกให้นะไม่งั้นโดนด่าเรื่องธงอีกเนี่ย ครูช่วยเขานะเนี่ย ทีมแซกชุดใหม่ปีหน้าก็จะมีน้องออมคนเดียว <laughs> มีออมมีเอ็ม แอดออกแล้วก็ผักอ่านนะครับ เดี๋ยวจะเอาผักอ่านไปเป่าแซกอันโต้แล้วก็เอาคนใหม่มาหัดแต่แอดต้องหัดให้น้องเอ้ยไม่ใช่ เอ็มต้องเป็นตัวหลักแหละ เพราะว่าดูจากอีออมเป่าแซกแล้วไม่น่าไว้ใจมัน ให้มันเป็นผู้นำทีมที่สำคัญของเรา ส่วนทีมนี้ทีมชายล้วนนะครับ ทีมอะไรนะ ทีมนาเฮีย ปังนาเฮีย เนนนาเฮีย เตอร์นาเฮีย บ้านนาเฮีย พัดนาเฮียแล้วก็มี แว่นนาเฮียนะครับ แล้วก็ แก้มนาเฮียนะครับ นาเฮีย ใครยิงใครยิง ใครยิงส่วนหัวหน้าแก๊งนาเฮียอยู่นู่นครับหัวหน้าแก๊งนาเฮีย
หัวหน้าแก๊งครับหัวหน้าแก๊ง
สโมกตัวนี้ขอยิงใส่โอ้คนเดียวได้ไหม อย่าได้ตั้งตรงนั้นยิงใส่หน้ามันพอดี เป็นไรเหงื่อแตก ร้อน มันร้อนอยู่คนเดียว